ฟลอร์โชว์มหากาฬ อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ พันตำรวจตรี ประชา พูนวิวัฒน์ ผู้หญิงคนที่มาเปิดประตูห้องชุดหมายเลขสามสิบเจ็ดของอพาร์ตเมนต์อุดมสุขเมื่อผมกดออดไฟฟ้าแล้วยืนคอยอยู่ตั้งนานเธอสวมแว่นสายตาสั้นหนาเตอะรูปร่างเธอก็ไม่กระเดียดไปทางนักร้องเลยจนนิดเดียวไม่ว่าจะเป็นชนิดเพลงลูกทุ่งหรือลูกกรุง สวัสดีน้องสาวผมยิ้มให้เธอ มีธุระอะไร เสียงถามเธอห้วนๆดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลยเช่นเดียวกับแววตาที่มองผมตั้งแต่หัวตลอดตีนยังหวาดระแวงและมือขวาที่จับขอบประตูก็เกร็งจนสั่นระริกเตรียมพร้อมจะปิดกระแทกหน้าผมได้ทุกขณะถ้าผมส่อพิรุธหรือกระทำกิริยาใดๆซึ่งไม่ชอบมาพากลให้เธอสงสัย ผมชื่อกงจักรสิงห์เพชร บอกเสร็จผมก็เอียงหน้าไปทางด้านข้างเล็กน้อยเพื่อให้เธอเห็นส่วนสัตว์ที่เจ๊กถ่ายรูปเคยบอกว่าเป็นด้านซึ่งเท่ที่สุดขนาดสมบัติหรือกรุงไม่มีทางเทียบติดแต่หญิงสาวกลับขมวดคิ้วยังไม่สนใจพลางถาม ชื่ออะไรนะ น่ากลัวจะเป็นเพราะแว่นตาที่เธอสวมอยู่นั้นเลนส์มีความหนาไม่เพียงพอละมังจึงเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของผมไม่ถนัดชัดเจนผมเหลือบตาขึ้นมองหมายเลขห้องพลางบ่นดังๆเอ๊ะเรียกถูกห้องหรือเปล่าไม่รู้ฮะมาหาใครล่ะ เทวิกาอุบลไม่ผิดหรอกเธอพงกหัวแรงๆหลายครั้งทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น อยู่ห้องนี้แหละหวังว่าคงไม่ใช่คุณฉันชื่อมณียาเป็นช่างเสริมสวยประจำตัวเธอผมพยักหน้าบ้างงั้นเหรอมีธุระอะไรเทวิกาโทรศัพท์เชิญผมมาพบอ๋อ ถึงแม้มณียาจะรับรู้ในคำบอกเล่าของผมก็จริงอยู่แต่อาการลังเลใจของเธอได้แสดงออกมานอกหน้าจนเห็นเด่นชัดว่าผมอาจโกหกเพื่อบุกรุกเข้าไปข่มขืนหรือทำอะไรเทวิกาเพื่อเป็นการบริหารร่างกายในตอนเช้าเยี่ยงจิโกตันหาจัดทั้งหลายก็ได้ รออยู่นี่แหละฉันไปบอกเธอก่อน แล้วประตูห้องเช่าของอพาร์ตเมนต์ราคาแพงบานนั้นก็ปิดโครมใส่หน้าผมเข้าจนได้เล่นเอาเกิดความรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีกำลังคิดว่าจะกลับดีหรือไม่นะเพราะยังมีคดีที่ลูกความว่าจ้างให้ทำว่างรออยู่บนโต๊ะอีกหลายเรื่องก็พอดีใบหน้าเก่าสวมแว่นตาหนาเตอะของช่างเสริมสวยคนนั้นโผล่มาจากประตูแต่คราวนี้อากัปกิริยาเธอเปลี่ยนไปมากคือเพิ่มรอยยิ้มขึ้นนิดหนึ่ง เชิญค่ะเธอบอกเทวิกากำลังรอคุณอยู่ทีเดียว ผมก้าวผ่านประตูห้องเข้าไปไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศกระทบผิวหนังทำให้อารมณ์แจ่มใสขึ้นภายในห้องนี้ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงหูฉี่นับตั้งแต่พรมปูพื้นขึ้นไปจนถึงสิ่งของที่ประดับฝาผนังตู้โต๊ะเก้าอี้รับแขกดูกลมกลืนกันไปเสียทุกชิ้นยังหาที่ตำหนิไม่ได้เลยจนนิดเดียวจะขัดลูกในตาอยู่สักหน่อยก็ตรงที่มีมนุษย์ผู้ชายรูปร่างอัปลักษณ์ตัวเตี้ยแคระหัวโตไหล่กว้างนั่งบนโซฟาบุนวมห้อยขาสั้นๆลงมาเห็นตีนลอยอยู่เหนือพื้นห้อง ไอ้รูปร่างแบบนี้ต่อให้ผู้หญิงทึนทึกหรือแม่ม่ายล้างผัวมานานขนาดไหนก็รับประทานเข้าไปไม่ลงเป็นแน่แต่มนุษย์ผู้หญิงอีกคนที่นั่งตรงข้ามเจ้าแคระนี่สิครับสวยอย่าบอกใครเชียวผิวขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะไปทุกส่วนสัตว์เส้นผมดำสลวยทรวงอกได้รูปพุ่งชันอย่างงดงามจนทำให้เสื้อเชิ้ตผ้าไหมอิตาเลียนสีเหล็กตึงเปรี้ยผู้หญิงคนนี้คงเป็นเทวิกาอุบลนักร้องนักแสดงยอดนิยมของฟ้าเมืองไทยผมคิด เธอคาดเข็มขัดรัดเอวอันคอดกิ่วเหมือนมดตะนอยเส้นโตสีแดงเพลิงสวมกางเกงรัดรูปขาบานสีเดียวกัน สวัสดีค่ะคุณกงจักรเธอหันมาพูดกับผมด้วยใบหน้าเศร้าหมองน้ำตาไหลซึมเชิญนั่งสิคะ ผมหย่อนตัวลงบนเก้าอี้นมใกล้ๆเธอพลางส่งสายตาเจ้าชู้ไปให้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับเทวิกาผายมือไปยังชายร่างแคระก่อนอื่นขอแนะนำให้คุณรู้จักคุณโกสุมผู้จัดคิวการแสดงของฉัน ผมก้มหัวนิดหนึ่งยินดีที่ได้รู้จักครับ ในตาหยีเล็กคล้ายปลาดุกของเขาจ้องมองผมยังเฉยเมยไม่ยินดียินร้ายขณะพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าราวกับอีแร้ง เพิ่งเห็นตัวจริงนักสืบใหญ่วันนี้เองขอบคุณครับ คงเดาไม่ออกละมั้งว่าเทวิกาโทรเชิญคุณมาทำไมผมยักไหล่รู้แต่ว่าไม่ใช่มาซ่อมท่อประปาหรือดูส้วมแน่โกสุมสยะยิ้มอารมณ์ขันเหมือนกันนะตามปกติผมเป็นคนซีเรียสแต่ถ้านั่งอยู่ต่อหน้าดาราดังทั้งสาวและสวยอย่างคุณเทวิกาอารมณ์ผมก็เริ่มแจ่มใสขึ้นเป็นลำดับครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเราจะมาพูดเรื่องตลกกันเทวิกาตำหนิงั้นเชิญผมมาทำไมโกสุมอธิบายเรื่องราวให้นักสืบฟังสิ ชายร่างเตี้ยควักขวดหินหยกแกะสลักลวดลายงดงามขนาดโตเท่าหัวแม่มือออกจากกระเป๋าเสื้อเชิ้ตแล้วเปิดจุกเทผงสีน้ำตาลอ่อนลงบนฝ่ามือเล็กน้อยก่อนใช้นิ้วหยิบมาสูดเข้าจมูกทีละรูกลิ่นหอมของยานัดจีนระเหยไปทั่วห้องขณะโกสุมทำหน้าเหยเกเหมือนอีแร้งซึ่งแปลกใจเมื่อโดนกระสุนปืนลูกซองเขาเต็มเป่า ผมติดยานัดครับคุณกงจักรเขาว่ามันช่วยคลายความตึงเครียดประสาทส่วนสมองได้ดีกว่าบุหรี่หรือเหล้าอีก อย่ามัวโอ้เอ้อยู่เลยนะเทวิกาดุด้วยเสียงเฉียบขาดเป็นกังวานสมกับที่เป็นนักร้องและดาราค่าตัวแพง เล่าเรื่องนิกกี้ให้เขาฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้โกสุมอารัมภบทเจ้านิกกี้คือหมาพันธุ์ปักกิ่งของเทวิกาผมกระพริบตาที มันเกี่ยวกับเรื่องที่เชิญผมมาด้วยเหรอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวงั้นว่าต่อไป นิกกี้ถูกขโมยไปเมื่อสองวันที่แล้วแจ้งความแล้วยังชายร่างแคระส่ายหัวเทวิกาไม่อยากให้มีข่าวอื้อฉาวในหน้าหนังสือพิมพ์แล้วยังไงเมื่อเช้ามีคนเอากล่องของขวัญผูกโบอย่างดีมาวางไว้หน้าห้องพอเทวิกาเปิดดูก็พบศพนิกกี้อยู่ในนั้นมันตายในลักษณะถูกผ่าท้องไส้ทะลักหน้าทุเรศ ผมนิ่งเงียบไปครู่เพื่อฟังเสียงคร่ำครวญของเทวิกาซึ่งถึงแม้จะเป็นการร้องไห้เสียใจก็ตามแต่ก็ยังไพเราะสมกับเป็นนักร้องชั้นแนวหน้าโกสุมพูดต่อ คนที่ฆ่านิกกี้มันต้องมีใจคอโหดเหี้ยมผิดมนุษย์จะให้ผมสืบหาตัวคนร้ายใช่ไหมเทวิกาหยุดสะอื้นค่ะรู้ใช่ไหมยี่ห้อกงจักรสิงห์เพชรมือดีแค่ไหนก็เพราะอย่างนี้สิคะฉันจึงโทรติดต่อคุณผมยืดอกขึ้นพลางพูดลอยๆถ้าเงินดีงานก็เดินฉันไม่แคร์ต้องหมดเปลืองสักเท่าไหร่งั้นก็พอพูดกันได้ก้าวจบผมก็ควักบุหรี่ออกมาจุดสูบพ่นควันเป็นทางยาวพลางคิดว่าควรเรียกล่วงหน้าสักหมื่นหนึ่งก่อนดีไหมนะในที่สุดผมก็ถามว่า ใครจะบอกผมได้มั่งเจ้านิกกี้หรือคุณเทวิกากันแน่ที่พวกนั้นเกลียด คุณต้องสืบเอาเองโกสุมบอกเพราะเทวิกาไม่มีเวลาว่างพอจะมานั่งคิดนอนคิดเรื่องใครอิจฉาตาร้อนใครหรือว่าใครเป็นศัตรูใครบ้างก็ไอ้นายนรินทร์เกิดคำนั้นไงเล่าเทวิกาโพร่งออกมาใครนะผมถามทันทีโฆษกชื่อดังชายร่างแคอธิบายนักจัดรายการเพลงออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงหลายสถานี ผมพยักหน้าช้าๆอ๋อที่มีฉายาโฆษกปากมอมนั่นแหละไอ้หมอนี่นิสัยไม่ดีนี่นาผมวิจารณ์ทำตัวเป็นอันธพาลใช่ค่ะเทวิกาสนับสนุนเคยกระแนะกระแหนฉันว่าชอบมั่วผู้ชายแต่ถึงอย่างไรนรินทร์ก็นิยมในผลงานคุณนะเทวิกาชายร่างเตี้ยแก้ตัวแทนเขาเคยจ้างให้คุณอัดเพลงลงแผ่นเสียงเป็นจำนวนเงินไม่ใช่น้อยนะดาราสาวเชิดหน้าขึ้นแล้วมันกอบโกยรายได้จากการขายแผ่นและจากสปอนเซอร์ไปเท่าไหร่ล่ะโกสุมอย่าพูดเข้าข้างไอ้นักจัดรายการชั้นสวรรค์นั่นเลยนะ โดนด่าเข้าหน่อยชายร่างแคระก็ตีหน้าเจียมเจียมเหมือนได้กลิ่นตดแต่เพียงครู่เดียวเขาก็หันมาจ้องหน้าผมแล้วพูดด้วยเสียงคำรามห้าวๆซึ่งดังพอที่แทบจะเคลื่อนโต๊ะรับแขกไปได้สักสามนิ้วฟุต ขอเลื่อนเวลาเรื่องนิกกี้ไปสักสองชั่วโมงนะผมรอได้เพราะยังไงคุณก็ต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ผมอยู่แล้ว ตอนนี้เทวิกาอารมณ์ไม่ค่อยดีเขาพูดเบาลงพลางชำเลืองหางตามองไปยังดาราสาวอารมณ์ศิลปินก็เป็นอย่างนี้แหละครับละเอียดอ่อนยิ่งกว่ากลีบกุหลาบ ผมขยับตัวลุกจากเก้าอี้จะให้ผมมาอีกเมื่อไหร่ไปคุยกันที่สำนักงานผมดีกว่าที่ไหนข้างโรงหนังควีนวังบุรพาก้าวจบเขาก็ควักนามบัตรซึ่งพิมพ์อย่างหรูหราหยิบส่งให้ผมรับมาอ่านดูก็รู้ว่าเป็นสำนักงานมงคลฟิล์มจัดจำหน่ายภาพยนตร์ทั่วราชอาณาจักรไปหาผมก่อนเที่ยงก็ได้ตกลง แล้วผมก็เดินออกจากห้องนั้นโดยไม่ได้ร่ำลาเทวิกาเพราะเธอกำลังเล่นงานโกสุมเรื่องนรินทร์นักจัดรายการต่อไปอีกด้วยเสียงแปลนชนิดความถี่สูงมากจนผมเกรงว่ามันจะสั่นสะเทือนกรอบรูปให้หล่นลงมาจากฝาผนังได้ พอถึงครึ่งทางไปห้องลิฟต์ก็มีมือสั่นๆของใครคนหนึ่งมายึดแขนไว้ผมหยุดเดินหันควับไปดูอ๋อแม่มณียาช่างเสริมสวยประจำตัวเทวิกานั่นเองใช่ใครอื่นเธอยืนทำตาปริบอยู่ด้านหลังกระจกแว่นค่อนข้างหนาเตอะ อย่าไปถือสาเทวิกาเลยค่ะคุณกงจักรเธอขอร้องก็เป็นศิลปินเจ้าอารมณ์ไม่ชอบใจใครก็โวยวายผมยิ้มไม่ถือหรอกครับแกกลุ้มใจเรื่องนิกกี้มากแถมยังเป็นห่วงเรื่องการแสดงบนเวทีที่ใกล้จะถึงอยู่ลมมาล่อผมเลิกคิ้วขึ้นแสดงอะไรเต้นโชว์พร้อมทั้งร้องเพลงประกอบสิคะที่ไหนโรงภาพยนตร์อินทราผมยกนิ้วชี้ขวาขึ้นเขี่ยปลายจมูกเล่นก็เทวิกาเป็นดารานักร้องนักแสดงอยู่แล้วทำไมต้องหนักใจอีกคราวนี้ต้องนุ่งน้อยห่มน้อยจนเกือบจะเปลือยก็ว่าได้ในหนังที่เธอแสดงบทบนเตียงมันก็เคยมีอย่างนี้เหมือนกันนี่นา <laughs> มณียาหัวเราะเบาๆนั่นเขาใช้ตัว stand-in ค่ะใช้เทวิกาเมื่อไหร่เล่าอ๋องั้นเหรอหวังว่าคุณคงให้อภัยในอารมณ์วิปริตของแกครับนอกจากนั้นผมจะไปซื้อตั๋วดูการแสดงโป๊ของเธออีกด้วย มณียาขอนคุณนี้ก็พลอยเป็นบ้าไปอีกคน แล้วเธอก็หมุนตัวก้าวฉับๆตรงไปยังห้องพักของเทวิกาผมมองตามจนลับตาพลางคิดว่าไอ้กระโปรงชุดที่มณียาสวมอยู่นั้นหลวมโพกเพกซ่อนรูปร่างอันได้ส่วนสัตว์ของเธอไว้ภายในอันที่จริงแล้วเธอน่าจะแต่งชุดรัดรูปโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งปลุกใจตะเข้ทั้งหลายให้น้ำลายไหลยืดกันบ้างจะได้กุศลแรง เมื่อพ้นออกมาจากอพาร์ตเมนต์อุดมสุขผมพาตัวเข้าไปเป็นส่วนประกอบของร้านอาหารแถวนั้นสั่งเบียร์มาดื่มแก้มด้วยแหนมสดเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดของประสาทส่วนสมองแต่ถึงอย่างนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นักสืบฝีมือดีอย่างผมนายกงจักรสิงห์เพชรอดีตสารวัตรตำรวจสันติบาลต้องมาทำคดีเรื่องหมาถูกฆาตกรรมเห็นจะต้องคานสี่ตีนกันคราวนี้เองเพื่อถามหมาขี้เรื้อนตามถนนว่าเอ็งเห็นพันปักกิ่งตัวที่ชื่อนิกกี้เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ว่าไอ้ตูบรำรำจะโทรศัพท์ไปแจ้งยังเทวิกาว่าขอ cancel เรื่องนี้เธอจะได้ไปจ้างนักสืบคนอื่นทำงานแทนแต่ไอ้ส่วนเว้าส่วนโค้งอันยั่วยวนกวนกิเลสของเธอสิครับทำให้มือผมไม่มีเรี่ยวแรงยกหูโทรศัพท์ใช่ครับใช่ผมรู้ดีว่าไอ้ว่าวจุฬาของผมกำลังหลวมตัวหลุดเข้าไปในเหนียงปักเป้าเข้าให้แล้ว